สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สามสิบ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆของสวนผมวันนี้ก็ยังมีกลิ่นอายของสายฝนอยู่ครับ เพราะว่ามีฝนตกลงมาช่วงบ่ายๆวันนี้ครับ ขณะนี้ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ครับ ถึงแม้ฝนจะหยุดตกไปแล้วครับ กลับมาถึงบ้านก็เดินเข้าสวนครับ สวนผมก็มืดๆครึ้มๆครับตอนนี้ แล้วก็ยุงน่าจะเยอะครับ <laughs> ผมไม่อยากจะเดินเข้าไปลึกกว่านี้ครับ เพราะว่ามันแฉะครับ ขี้เกียจเข้าไปลุยขี้โคลนครับ ตรงท้ายสวนที่มีบ่อครับ น้ำยังท่วมอยู่เลยครับ แค่มาถึงแถวนี้ก็รกทึบไปด้วยต้นไม้ครับตอนนี้ อันนี้เป็นกล้วยไม้ครับ ผมเอามาผูกไว้ติดกับต้นคูนครับ เต็มไปหมดครับ <laughs> ใบไม้ในสวนยังมีหยดน้ำเกาะอยู่เลยครับ ก็พาชมบรรยากาศสวนตอนเย็นๆครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายครับ เพราะว่ารอจังหวะครับ รอให้หมดฝนแล้วก็เข้าหน้าหนาวเต็มตัวก่อนครับ ไม่มีฝนตกลงมาซะก่อนครับ พื้นดินแห้งๆ ทำสวนสบายๆครับ ตอนนี้ก็ได้แต่เตรียมดินเตรียมแปลงไว้ครับ หมักดินไว้ครับ ก็เก็บกินผักเก่าๆที่ยังเหลือครับ ต้นเซเลอรี่ครับ ต้นกุยช่ายครับ ที่ปลูกไว้ก็เน่าตายไปแล้วหนึ่งกระถางครับ <laughs> เหลืออยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งครับ ต้นหอมญี่ปุ่นครับ เหลืออยู่ต้นเดียว ผมหาพันธุ์มาปลูกไม่ได้ครับ ก็เลยเอาหอมหอมแดง บ้านเรานี่นะครับ มาปลูกแซมเข้าไปครับ ก็ตัดใบกินจนมันแตกกอ แล้วก็ผมเอาดินมากบเข้าไปใหม่ครับ มันก็เริ่มจะแตกขึ้นมาใหม่ครับ เมื่อเช้าผมทำมะเขือกลับหัวไปครับ ผมเอาดินมาใส่กระถาง แล้วก็เอาต้นมะเขือที่ปลูกในกระถางเล็กๆเอามาสอดเข้าไปในรูครับ แล้วมันก็หล่นครับเมื่อเช้า ผมทำหล่นครับ ดีต้นไม่หัก แต่ตอนนี้ผมตัดยอดมันไปเพื่อให้มันแตกครับ ข้างในผมก็จะใส่ดินที่เป็นเน้นเป็นพวกแกลบแล้วก็เปลือกมะพร้าวสับครับ จะได้เบาๆ ใส่ดินเข้าไปแค่ประมาณสัก ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของวัสดุทั้งหมดครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปแขวนกระถางมันจะได้เบาๆครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้าก็รอให้ต้นมันตั้งตัวได้ก่อนครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแขวนกลับหัวครับทำมะเขือกลับหัวครับ ไม่เคยทำ เคยทำแต่พริกครับ ต้นนี้เป็นต้นแรกก็ลองทำดูครับ เพราะว่าต้นมะเขือ มันเหลือครับ จากที่เอาไปปลูกลงดินแล้วก็ ตายเรียบไปหมดแล้วครับ <laughs> ท่วมครับ ปลูกไว้ท้ายสวนครับ ตายหมดแล้วครับ แต่ว่าต้นพริกกับหัวของผมก็ยัง ยังมีชีวิตอยู่ครับ เก็บกินไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เหมือนมี ต้น มะเขือเทศ งอกขึ้นมาครับ ไม่รู้หล่นมาจากไหน พริกกับหัวของผมก็ยังให้ผลผลิตอยู่ครับตอนนี้ ถั่วฝักยาวก็เก็บกิน ทุกวันครับ วันละ ฝักสองฝักครับ เพราะว่ามีอยู่ สองต้นครับ <laughs> ต้นนี้ก็กำลังเลื้อยครับ ผมปลูกไว้ตรงข้างบ่อข้างล่างครับ ก็โดนน้ำท่วมเหลืองไปหมดแล้วครับ ผมยังไม่ได้เดินไปดูเลยครับ ตอนนี้ ปล่อยทิ้งเลยครับ ก็ปลูกใส่กระถางไว้แค่นี้ก็ พอได้เก็บกินครับ ถั่วฝักยาว ท้องฟ้ายังหม่นอยู่ครับ ช่วงตอนเย็นๆ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าครับ ใกล้ๆหกโมงเย็นครับตอนนี้